ครับก็อยากจะเตือนภัยนะครับข้าราชการนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไป นะครับ ที่มีบัญชีอยู่กับธนาคารกรุงไทยหรือทุกธนาคารนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพซึ่งมาระบาดในจังหวัดเพชรบูรณ์เราอีกแล้วนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีเคสหนึ่งนะครับที่มีคอลเซ็นเตอร์โทรบอกว่า คุณเป็นลูกค้ากรุงไทยใช่ไหมนะครับ แล้วก็คุณได้ซื้อสินค้า จาก การซื้อสินค้าของผ่านธนาคารกรุงไทยโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชน นะครับลูกค้าก็ตอบว่าไม่ได้ซื้อสินค้านะครับจำนวน หนึ่งแสน บาทตรงนั้น นะครับ แต่ เจ้าหน้าที่ที่บอกว่าเป็น call center นะครับโทรมาแจ้งว่าตอนนี้คุณมีหนี้อยู่นะและเป็นหนี้เสียด้วย คุณต้องรีบดำเนินการนะครับชำระ ถ้าคุณไม่รีบชำระก็จะมีกระบวนการเรื่องของกฎหมายเข้ามานะครับ ลูกค้าก็ตอบว่าผมไม่เคยซื้อสินค้านะครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่บอกอ้างตัวเป็นธนาคารกรุงไทยว่า ดังนั้นเดี๋ยวจะให้ปปช.กับ ดี เอส ไอ นะครับซึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานดูแลโดยตรงเนี่ยมามาคุยกับคุณมาเจรจากับคุณว่าคุณซื้อจริงหรือไม่นะครับแล้วเขาก็วางหูไป ที่ระยะประมาณสัก สิบห้านาที ยี่สิบนาทีนะครับก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นมาจาก ดี เอส ไอ ว่าเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอบถามว่าคุณได้ซื้อสินค้าจริงไหมลูกค้าก็ตอบว่าไม่ได้ซื้อสินค้า นะครับไม่เคยซื้อสินค้าตรงไหนเลย แล้วก็ย้อนกลับมาว่าอ้าวแล้วบัตรประจำตัวประชาชนคุณน่ะ ที่เขาได้ไปได้จากไหน ลูกค้าก็ตอบว่าไม่รู้ ว่าเขาได้จากไหนไป เขาก็กระตุ้นให้กับลูกค้าตรงนี้ว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะครับเพื่อให้ผมปิดคดีโดยเร็ว ให้คุณโอนเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทมาชำระให้กับ ทางธนาคารก่อน แล้วเมื่อผมจับคนร้ายได้วันนี้นะครับก็จะคืนเงิน หนึ่งแสน บาทให้กับท่านไปอย่างนี้นะครับ เป็น <coughs> การกระตุ้นลูกค้าพูดเร็วมากและมีการกระตุ้นเร้าใจว่าคุณต้องไปตู้ที่เอ เอ่อตู้ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวนี้ นะครับเพื่อจะปิดคดีแล้วผมจะได้จับคนร้ายมาเพื่อดำเนินคดีให้คุณแล้วเงินก้อน หนึ่งแสน บาทคุณคืนคุณไปซะ ลูกค้าก็ตะลีตะลานนะครับไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็กดเงินโอนเขาก็ในระบบเขาจะพูดไปพูดมาให้กดตุ่มนู้นตุ่มนี้ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเป็นตุ่มภาษาอังกฤษ ซึ่งลูกค้าก็ไม่ทราบว่าภาษาอังกฤษตรงนี้เป็นข้อความอะไรบ้างนะครับก็ทำกระบวนการกดตามตามระเบียบที่ ที่ ดี เอส ไอ บอกมานะครับเมื่อกดไปแล้วเงินหายไปทั้งทั้งหมดเลยจำนวน เก้าหมื่น บาท แล้วก็เขาก็มาติดต่อที่ธนาคารนะครับ โดยความกระตือรือร้นว่าอุ้ยผมโดนมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับผมก็เช็คในระบบดูว่าอ๋อโอเค ตอนนี้บัญชีนี้โอนไปธนาคารธนาคารนี้ ผมก็โทรประสานกับทางธนาคารต้นปลายทาง นะครับ ก็ปรากฏว่าถูกในระบบถูกโอนไปที่ธนาคารต่างประเทศไปแล้ว นะครับ ก็ไม่สามารถที่จับตัวได้ ตอนนี้กำลังสอบสวนกันอยู่ ก็มีการแจ้งแจ้งคงแจ้งความกันไปนะครับ ก็ขอเตือนด้วยว่าถ้าเกิดเจอพฤติกรรมอย่างนี้ เคสอย่างนี้เรื่อง การซื้อสินค้าก็ดีในระบบนะครับ ที่ท่านไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นการเอ่อเป็นหนี้เป็นสินกับกรมสรรพากรต่างๆ ยกตัวอย่างนะครับ อย่าหลงเชื่อยังไงก็ช่างนะครับ ให้ไปติดต่อที่ธนาคาร ทุกธนาคารที่เขาอ้างถึงบัญชีท่าน เพื่อให้ในระบบดูให้ทางธนาคารดูให้นะครับ แล้วผมขอเตือนว่าห้ามโอนเงินทาง โทรศัพท์แบบนี้โดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ท่านสูญเสียเงิน โดยที่ ไม่น่าจะเสีย นะครับ เป็นกลุ่มมิจฉาชีพ นะครับ ก็ขอฝากเตือนลูกค้าที่เป็นข้าราชการหรือบุคคลทั่วไปด้วยว่า ขอความกรุณาว่าอย่าทำนิติกรรมทางตู้ เอ ที เอ็ม กับบุคคลที่ท่านไม่รู้จักโดยเด็ดขาด มิฉะนั้นแล้วท่านจะต้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ